อ่าสวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะเมื่อนี้ออกมาทงมาทาเนาะบุอึดแต่ในเฮ็ดขันออกมาอยู่เฮ้ย <laughs> จากคนว่างงานกลายเป็นคนบ่ว่างงานพี่น้องเพราะบุอึดแนวเฮ็ดนะครับอ่ะนี่สวนของยายแก้วเนาะกำลังขึ้นกำลังงาม โอ้ประทับใจอันนี้พี่น้องนะ ชะอมน้ำน้อยว่าซั่นนะครับพุ่นนะครับแตกยอดหลายแล้วบ่นี่ ชะอมน้ำน้อยแตกยอดหลายแล้ว น้อยแท้บ่เออสู้ๆโอ้โหมันบ่น้อยพี่น้อง <laughs> น้ำคือเก่า <laughs> บ่เพราะว่าชะอมน้ำหน่อยมันบ่หน่อยจังเม็ด <laughs> นะครับยกเว้นชะอมไล่น้ำแต่ว่าโดนไปก็เศร้าไล่น้ำกันได้ชะอม โดนไปโดนไปกลายพันธุ์น้ำกากซ่าขึ้นกัน ชะอมน้ำน้อยอยู่ใช่ไหมอ่ะเจ้านายก็ได้ทอดใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะ แกงใส่หน่อไม้ไปซะละนะครับอ่ะกำลังงามสวนยายแก้วนะครับ นี่ละขอบบ่อนี่ละนะครับอ่ะเดี๋ยวออกมาเท่านึงนะครับ อ่ะเอาสวนเอายังไม่เบิ้งให้เก่านะครับ นี่กำลังงาม แต่ว่าบ่พาเบิ้งได้อันนี้บ่นี่พี่มองสิพาเบิ้ง พี่พี่น้องหลุมอีหยังออกมองแองแมงอยู่นี่ อ่ะนะครับได้เตรียมหลุมปลูกข้าวโพดหวาน ข้าวโพดหวานพันธุ์ไอ้กินดิบนะพี่น้องนะครับเอาลองอีกเทื่อนึง ปลูกอยู่บ้านก็แซ่บอยู่แต่ว่าแม่งหลายอยู่นี่สิเพี้ยนเอาบ่นี่ น้ำบืดบ่อยากเนาะนะครับเตรียมไว้ร้อยยี่สิบหลุม อ่ะกำลังลงมือขุดพี่น้องเลยไทยพี่ให้น้องเบิ่งก่อนนะครับ บืดแต่ได้เฮ็ดพี่น้องเขาออกมาทงนะครับ เตรียมหลุมข้าวโพดหวานเป็นดินลูกลังพี่น้องนะครับดินขอบสระแต่ว่าเป็นดินลูกลัง นะครับทั้งทั้งพี่เป็นดินเหนียวพี่น้องนะครับ ก็เลยบ่ไปปลูกใส่เพราะว่าดินเหนียวมันจะขึ้นยากแต่สำหรับลูกลังนะไม่มีปัญหาพี่น้องนะครับ ดินหินเม็ดน้อยๆนะนะครับพี่น้องเฮา คุกปุ๋ยมักปุ๋ยคอกเข้าไปนะครับการซ่อนไส้ของรากก็จะง่ายขึ้นถือน้ำแล้วลูกลังเนี่ยมันจะ แยกตัวเด้นะครับ เฮ็ดง่ายดูแลง่าย อ่ะคนใจสะทุงได้เตรียมไว้นะครับ ตั้งเป้าไว้ว่าร้อยยี่สิบหลุมคือคือร้อยยี่สิบตัวเออหลุมหนึ่งมีสองต้นนะครับ กับประมาณสองร้อยกว่าต้นเนาะต้นหนึ่งมีสองฝัก โอ้ข้าวโพดสี่ร้อยห้าร้อยฝักก็บ่ได้หน่อยปานใด นะครับ อ่ะเดี๋ยวเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะมองคุดง่ายมองคุดยาก แกนปังปังก็มีแต่ว่าบ่มีปัญหานะครับ เดี๋ยวจะมี ทดได้ทดสอบน้ำยาละลายดินดานไปในตัวนะครับเอามาหดเพราะว่าดินล้วนซุยไว้สั่น อาจจะได้ใส่นะแต่หลักๆก็จะใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกแล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเสริมไปน้ำกันนะครับพี่น้องเอาเข้าใจสะทุงได้เตรียมหลุมไว้แน่แล้วล่ะนะครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอให้พี่ให้น้องเสร็จแล้วก็จะได้ขุดต่อเนาะพี่น้องเนาะ นะครับเดี๋ยวจะไปเอา แกบดำผู้พุแกบเก่าๆผู้พุก็ไป ขี้ไก่เก่าๆมาใส่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ส่วนทางข้างก็เป็นเขานะครับนาข้าวของยายแก้ว เพิ่นเพี้ยนเอาโลกยาวเมื่อนี้เพิ่นว่าเพิ่นสิว่านปุ๋ยไว้สั่นหลังจากเอาหญ้าออกแล้ว นะครับสุดท้ายก็สูสีกับธงข้างๆเนาะธงข้างๆก็ที่แรกก็มาสวดเก่งเพ่งเก่งเพ่งหลังๆมากับพ่อๆกัน ก็จะสะทุงวานที่หลังเนาะนะครับอ่ะ แต่มื้อนี้มาเตรียมหลุมไว้ถ้าปลูกข้าวโพดหวานจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ นี่ละมองน้ำในก็จะละนะครับให้ เสียเพิ่นซื้อ เครื่องสูบน้ำจักอันนี้ดอก ตั้งนี่ตับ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 ขึ้นใส่เลย มาหาบอยู่นี่บ่ไหวเนาะพี่น้องเนาะตาย ยายแก้วอยู่หน้าผู้เดียวมาหาบหดนี่เสร็จ นะครับให้เสียเพิ่นซื้อเครื่องสูบน้ำน้อยจะเครื่องอยู่ดอกนะครับ จุ่มตรงนี้ตับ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 ขึ้นมานี่ก็สิง่ายขึ้นนะครับ อีกบ่เกิน หกสิบมื้อเนาะหกสิบหกสิบมื้อเจ็ดสิบมื้อนะครับก็คงจะได้กินหมากนะครับสำหรับข้าวโพดหวาน พันธุ์เพียวไว้เนาะพี่น้องเนาะเป็นข้าวโพดหวานพันธุ์กินดิบหรือกินสุกก็ได้แต่เขาใจใช้ทุ่งมากดิบ นะครับเพราะว่าปลูกเมื่อปีหกหนึ่งนั่นแซ่บอยู่พี่น้องนะครับ ปีหกหนึ่งหกสองเนาะจำได้อยู่ก็ได้ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งอยู่ดอกข้าวโพดหวาน <coughs> อ่ะมาเตรียมหลุมมาเลย นะครับมากก คูสีบนะครับเตรียมหลุมไว้บ่ได้เตรียมเลิกไปได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าระบบหากของข้าวโพดเขาก็บ่ได้เลิกปานใดนะครับ แต่เชื่อว่าจะเป็นพืชที่ปลูกง่ายอยู่คันเอากันมดกันแมงได้ก็โอเคเลยสำหรับข้าวโพดหวานหรือข้าวโพดทั่วๆไปเนาะ นะครับ นี่พี่น้องถึงจะมันจะต้องการน้ำเนี่ยกับบ่มีปัญหาเพราะว่าอยู่ใกล้น้ำได้บ่นี่ นะครับอ่ะได้เตรียมไว้ให้พี่ให้น้อง เบิ่งนะครับ แล้วก็ไว้บริการพร้อมเจ้านายก็เป็นฟักเป็นเฟืองมาครับเพิ่น ขายหนาทางเลยเนาะเพราะว่ามินิมาร์ทก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ตั้งโต๊ะว่างขายเลยฟักข้าวโพดหวานกินดิบกินโซ่พร้อมมาเถอะ พอท่านมีผู้ใดกล้ากินได้ยันยืงไต่สั่นเขาใจสักถุงกับลูกไส้ร่องแล้วบ่มีปัญหาแซ่บคือจังเฮากินนม กินน้ำนมสดนมสดนมหวานนี่ไหมพี่น้องนะครับแซ่บนะครับ อ่ะคลิปนี้ทำนี่สะก้อนพี่น้องนะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ่อกันไหมเศร้านี่ซ้ำแดดประทันฮ้อนลงมือสะก้อนบัดนี้นะครับ เตรียมหลุมปลูกข้าวโพดเพียวไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะนะครับมันก้าวหน้าจะได้กันสิท้ายพี่ให้น้องเบิ่งไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจังหวะเราออกมาหน้าบือแต่เวียกเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะนะครับอยากมีเวียกมีงานให้ออกมาทงมาทา อืม นะครับผู้ได้ข้านนอนเหรียญอยู่บ้านย่านโควิด <laughs> หลีทงกับบ่มีโควิดอ่ะนะครับพักขาก็กำลังไงเนาะพี่น้องเนาะนะครับ